ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไอเทมต่างๆใน map Pet Simulator 99 มีทั้งการขายเพชร ทั้งสมุด enchant และสัตว์เลี้ยงหิวต่างๆ อีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกแล้วนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับทาง map เนี่ยนะครับผมได้ทำการอัปเดต 3 มาแล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนนะฮะโอ้โห บอกเลยนะครับก็รอบที่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนที่เราคาดการไว้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นจริงเว้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมกันดีกว่านะครับทุกคนนะก็จะไปรับชมนี่ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่านะฮะโอเคครับไปเลย let's go โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะแจก code ก่อนละกันนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็มี2 code เนาะเราได้มาทั้งหมด15 reroll นะครับทุกคนถ้ารวมกัน2 code เนาะแล้วก็ Emerald อีกนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกันเลยละกันนะครับทุกคนเขาบอกนะครับมี New Story Mission นะครับหรือว่ามีเขาเรียกว่านี่ story ใหม่เข้ามานั่นเองทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่านะครับ story ใหม่คืออะไร นี่นะครับอ๋อจะเป็นของแบบด่านพวกโจโจ้นะครับผมว่านะน่าจะเป็นของโจโจ้นะเพราะว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีแต่ตัวละครพวกโจโจ้นะทุกคนนะต่อไปก็เป็นแบบว่า New Infinity Map นะครับก็เป็น map อันเมื่อกี้เลยนะครับเป็น Infinity ด่านใหม่นะครับก็คือเป็นด่านของโจโจ้แหละเนาะเป็น Star Mansion นะครับทุกคนแล้วก็นะครับเหมือนนะครับเราจะหานะครับทุกคนไอ้เจ้า unit ใหม่เนี่ยนะครับทุกคนในด่าน story ได้นะในด่านใหม่ของ story นะครับแล้วก็มีนะครับทุกคน unit ใหม่เข้ามาในที่ summon นะครับคือตรงนี้นั่นเองนะครับมีเข้ามาใหม่ทุกคนคือมีทั้งหมดจำนวนนะครับ5ตัวนะครับแล้วก็สามารถหาได้ในประตู tier 5อีกจำนวน2ตัวนั่นเองนะครับผมนะทุกคนนะแล้วก็จะมีไอ้เจ้านี่มาใหม่เขาเรียกว่าอะไรผมเรียกว่า reroll แล้วกันแต่เห็นบางคนเขาเรียกว่า time เลยก็ไม่รู้ไอ้ต้นบอกมาเรียก time นะผมเรียก reroll นี่แหละนี่ครับโอเคก็คือนี่นะครับทุกคนอันสุดท้ายอันนี้นี่ครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้กริดหรอใช่ไหมกริดไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจใครอ่านออกก็คอมเมนต์ด้วยนะกูยิ่งโง่ๆอยู่นะครับโอ้โหโอกาสออกคือแบบ 0.03 อ่ะโอ้ยแทบจะไม่มีโอกาสให้กูได้ลองใช้เลยเหรอ นี่ครับเดี๋ยวคือแต่เขาบอกมานะครับทุกคนว่าความสามารถจะทำอะไรได้นะครับ damage บวกขึ้น 100% นะครับ SPA นะครับผม 12.5% นะครับระยะ 35% เงินหรือ money นะครับ 65% นะครับแล้วก็มีอะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ว่า placement เหรอ placement limit เหรอบวก1นะครับแล้วก็ dot นะครับ damage พวกนี้อีก5คูณ5 critical อีก 35% แล้วก็ critical damage อีก 150% นะโอ้โหคือแม่งแบบเป็นอะไรที่สุดยอดเลยเดี๋ยวผมขอดูอีกนิดนึงนะเผื่อมันเป็น skill tree ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับไม่น่าใช่หรอกผมว่าไม่น่าใช่ skill tree นะไม่ใช่ด้วยน่าจะเป็นแบบว่าอันนั้นอันเดียวนะครับทุกคน คือแบบโอ้โหผมว่ามันโห god จัดแต่ทุกคนถ้าใครได้อันนั้นน่ะคือบวก damage ก็ 100% แล้วก็แบบพวก buff คีอีกอ่ะ มี cri chance นะครับ 35%แล้วก็ cri damage อีก 150%คือโกงจัดมาพูดถึงแล้วผมก็รีเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอรีนะครับ นี่เลย cosmic เปลี่ยนไป ขอเอาอันนั้นมาได้ไหมอ่ะ ชึบชึบ มันจะมาให้ผมเปล่าโอ้โห ขนาดแบบว่าปกติยังไม่อยากจะมาให้กูเลยนี่ครับ ไม่มาจริงๆนะนี่ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ที่ diamond ดีกว่ามั้งไม่เอาผมวัดเลย โอเค แต่อันนี้ผมว่าอยู่ที่อันนี้ดีกว่าเอ้ยทุกคนมันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมขอเอาอีกตัวหนึ่งมารีดีกว่า เอาอะไรดีเจนอสเจนอสไปเจนอสที่หนึ่งโอเค เยี่ยมมากนะครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าเจนอสเนี่ยอีโวเข้ามายังนะครับอ๋อยังต้องรอนะน่าจะกำลังแบบทำ skill หรืออะไรปั้นโมเดลอยู่นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกนะครับอัปเดตที่มีเข้ามาอีกนั่นก็คือออร่าที่ผมบอกนะครับเวลาเอาตัวละครเนี่ยนะครับมาไว้ตัวที่1เนี่ยของแต่ละตัวละครนั้นๆนะครับก็จะมาอยู่ในตัวเราแบบนี้นะเป็นแบบออร่านะครับนี่ดูคนนี้ดิ เอาแบบว่าเจ้าไอดอลมาไว้นะครับนี่ก็จะมีแบบออร่าอย่างนี้แต่ทำไมวิ่ง slow จังอะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองดูผมมีตัวอะไรผมลองดีกว่าลองนะครับอ่ะลองนี่ดิมีเปล่า เฮ้ยเยเค ทุกคนผมเป็นแสงอุตสาห์ว่ะเฮ้ยอย่างเทพไป the fucker อะนะครับทุกคนดูดิเฮ้ยอันโงกุลมีไหมอะเฮ้ยจะอ๋อซูเปอร์ไซย่าว่ะทุกคนเอาอะไหนลองตัวนี้ดิตัวนี้ตัวนี้ปุ๊บ เฮ้ยอะทำไม กูเป็นอย่างนี้ โอ้เปลี่ยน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 นะตัวนี้ไม่เอาครับไม่เท่ครับไม่เท่อะตัวนี้ดีเป็นอะไรเชิบ อ้าว เอาตัวนี้ก็คือ ปกติเลย what the fuck นี่ครับตัวนี้นี่ตัวนี้เอฟเฟกต์อลังการจัดโอ้โหทุกคนดูดินี่ครับตรงตาก็มีอะไรด้วยเนี่ยโคตรเท่อะนี่ครับเดินถือดาบแกว่งไปแกว่งมาตัวก็เรืองแสงคือแบบเพิ่มความแหลกให้ทุกคนเนี่ยกูเดินเพิ่มความแหลกให้ทุกคนนี่เดินเพิ่มความแหลกให้ทุกคนนี่ครับเดี๋ยวดูไอดอลเมื่อกี้ไอดอลก็แบบ skill ก็ดูแบบอลังการนะเปิ๊บนี่อ๋อวิ่ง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 นะครับตัวอื่นมีไหมเดี๋ยวผมลองตัวพวกตัวนี้ดิตัวนี้มีไหมวะนี่เป็นตัวใหม่ที่ผมสุ่มได้มานี่ครับ ไม่มีนะยังไม่มีนะเฮ้ยโกโจโกโจ โกโจไม่มีโกโจก็ไม่มีว่ะทุกคนเจนอสมีไหมเจนอส เจนอสก็ไม่มีนะเหมือนเจ้าตัวแบบว่าเด่นๆไหม ตัวทั่วไปนี่มันตัวพวกนี้มันก็เด่นนะแต่มันไม่มีวะหรือแบบแสงสีเสียงมันยังไม่ถึงนี่เหรอใช่ไหม หนวดขาวมีไหมแบบว่ากุลงกุละอ่ะไม่มีครับหนวดขาวก็ยังไม่มีเลยทุกคนนะ ช่างมาละกันยามีก็น่าจะยังไม่มีอ่ะดูทรงแล้ว ไม่มีจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวไหนเท่ๆผมเอาไว้อันนี้มีไหมตรงนี้เดี๋ยวดูกันปึ๊บ ตัวนี้ก็ไม่มีว่ะทุกคนเป็นตัวใหม่นี่แทบจะไม่มีเลยนะครับก็ต้องรอแหละ ไหนซูเปอร์ไซย่าสิโอ้ตัวพวกนี้อย่าหวังว่าจะทำเลยนะครับหลักๆก็น่าจะมีตัวพวกแบบว่าเป็นสีลุงพวกนี้นะนี่ครับผมขอแบบเป็นซูเปอร์ไซย่าไว้ก่อนละกันนี่แต่เสื้อ drip ด้วยนะไอเยเค motherfucker นะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเผื่อช่วงบ่ายเนี่ยผมไลฟ์นะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับทุกคนแล้วแบบเผื่อลงคลิปรีวิวตัวด้วยแต่ขอหาก่อนละกันโอเคไว้เจอคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม